นับวันแก๊งชาวจีนแก๊งจีนเทานี้ชักจะอุกอาจกันไปใหญ่แล้วครับในประเทศไทย ล่าสุดนะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขารวบแก๊งชาวจีน ที่มันตระเวนขับรถทั่วห้างดังทั่วกรุงเทพเลย พร้อมกับเครื่องส่ง SMS ที่มันแนบลิงก์แบบดูดเงิน เพื่อนๆอาจจะเคยเจอนะที่แบบว่ามีข้อความเข้ามาในโทรศัพท์มือถือเรา อ้างโน่นอ้างนี่แล้วบอกว่าคลิกลิงก์นี้สินั่นแหละครับ คลิกปุ๊บโดนดูดปั๊บเลย มีเงินในบัญชีเท่าไหร่มันก็เอาไปหมดนั่นแหละนอกจากว่าจะมีติดบัญชีสัก100 200อ่ะมันอาจจะสงสารนะ แต่มันคงไม่สงสารหรอกครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์เขาก็รวบพวกแก๊งชาวจีนพวกเนี้ยที่ตระเวนขับรถทั่วห้างดังต่างๆในกรุงเทพเลยทำไมต้องทั่วห้างดัง เพราะว่าจะต้องมีแต่คนมีเงินใช่ไหมล่ะถึงได้เข้าห้างอ่ะ แต่ก็อาจจะมีบางคนที่เข้าไปเดินตากแอร์เล่นเฉยๆหรือไม่ก็แวะเข้าไปฉี่แบบเนี้ยแล้วก็ออกมา พวกนี้แหละครับแก๊งชาวจีนมันมีเครื่องส่ง SMS แบบที่แนบลิงก์ดูดเงินแบบเรียบร้อยพร้อมเลย ทางเจ้าหน้าที่เขาก็สนธิกำลังกันนะติดตาม ทีนี้ก็ได้พบว่าอยู่ที่ห้องพักแห่งนี้แหละก็นำกำลังไปตรวจค้นห้องพักแห่งหนึ่ง ภายในซอยนวลจันทร์ 60 แขวงนวลจันทร์เขตบึงกุ่มกรุงเทพ เข้าจับกุมมิสเตอร์ลีชุนยานคนจีนนั่นแหละครับอายุ 49 ปี อีกคนหนึ่ง 47 ปี สัญชาติจีน แล้วก็ตรวจหาพวกสมบัติของเขานั่นแหละนะว่ามีอะไรบ้าง ก็มีรถยนต์ยี่ห้อ Honda CR-V สีบรอนซ์เนี่ยแหละที่ขับวนไปวนมา หมายเลขทะเบียนของกรุงเทพครับ ภายในรถคันนั้นก็ติดตั้งเครื่องส่ง SMS ปลอมก็ส่งข้อความปลอมนั่นแหละ มีโทรศัพท์มือถือ 11 เครื่อง สมุดบัญชีธนาคาร น่าจะเป็นบัญชีม้า แล้วก็บัตร ATM แล้วก็ซิมโทรศัพท์มือถืออีกประมาณ 30 อัน ครบเซตเลยครับ ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาบอกว่าในการจับกุมครั้งนี้นะ เนื่องมาจากทางตำรวจไซเบอร์เขาตรวจสอบเพราะว่ามีคนร้าย ที่ใช้เครื่องประมาณว่าจำลองสถานีฐาน เพื่อที่จะส่งข้อความ SMS ปลอม แล้วก็มันจะแนบลิงก์ดูดเงินด้วย พวกนี้จะขับตระเวนไปในเส้นทางที่มีแหล่งประชาชนพลุกพล่านอย่างเช่น ห้างไอคอนสยาม เอเชียทีค แล้วก็ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ พอวนได้สักหน่อยทีนี้ก็จะไปจุดสำคัญอื่นๆครับอีกหลายพื้นที่ในกรุงเทพ โดยมีการใช้ยานพาหนะคันนี้แหละเคลื่อนที่ในการส่งข้อความตลอดเส้นทางเลย โอ้โห กระจายไปทั่ว ซึ่งเครื่องนี้นะสามารถกระจายสัญญาณได้เป็นรัศมี 1-3 กิโลเลยครับ ลักษณะของเครื่องนี้นะก็จะเป็นการลดสัญญาณของเสาเบสโทรศัพท์ในพื้นที่ เพื่อที่จะเปิดช่องให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกนี้อีกชุดหนึ่งส่งข้อความลิงก์ข้อความเนี่ยไปยังโทรศัพท์มือถือของประชาชน เพื่อที่จะหลอกลวงให้กดลิงก์นะ ซึ่งเครื่องส่งสัญญาณดังกล่าวเนี่ยสามารถส่งเข้าโทรศัพท์มือถือได้ประมาณ 30,000 หมายเลข ทีนี้พอได้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์นะ ทางอีกหน่วยหนึ่งเขาก็สืบสวนหาตัวคนร้ายเลย ทีนี้ก็พบแหล่งกบดานว่ามาเช่าห้องพักอาศัยอยู่ที่หอพักแห่งนี้แหละในพื้นที่บึงกุ่ม จับเรียบร้อยพร้อมกับของกลางทั้งหมด ส่วนผู้ต้องหาชาวจีน2คนที่เราจับได้เพราะว่าเขาเดินทางเข้าประเทศไทยมาเมื่อกลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย เขาบอกว่ามาทำงานเป็นไกด์ทัวร์ จากการสอบสวนเบื้องต้นให้การปฏิเสธว่าไม่ได้เกี่ยวข้องในการร่วมเหตุเลย โดยอ้างว่าขอยืมรถจากเพื่อนเนี่ยไปใช้ในระหว่างที่ทำงานอยู่ในเมืองไทย โอ้โห แต่ว่าหลักฐานเต็มห้องนะครับ หลักฐานแทบจะท่วมหัวอยู่แล้วยังจะโกหกอีก ทีนี้นะ ก็พบผู้ที่ร่วมขบวนการเป็นผู้ชายอีกหนึ่งคน เป็นคนจีนเหมือนกันที่ยังหลบหนีอยู่ แล้วคนนี้แหละที่เป็นเจ้าของห้องพักเป็นคนเช่าห้อง อาศัยอยู่ในห้องเนี้ยเกือบ1ปีแล้ว ตำรวจเขาก็อยู่ระหว่างการขยายผลเพื่อที่จะติดตามตัว ทางเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าปัจจุบันนะทางบริษัทรวมถึงค่ายโทรศัพท์มือถืออื่นๆนั้นน่ะ จะไม่มีการส่งข้อความในลักษณะที่เป็นลิงก์ให้ลูกค้าแบบว่ากดเข้าไป มันจะมีแต่แก๊งคอลเซ็นเตอร์เท่านั้นแหละที่ใช้วิธีการนี้เพื่อเข้าถึงเหยื่อ จึงอยากจะฝากเตือนประชาชนว่าถ้ามีการส่งลิงก์เข้ามาในโทรศัพท์มือถืออย่ากดเข้าไปเด็ดขาด เพราะว่าอาจจะตกเป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดนดูดเงินจนหมดบัญชีได้ ถึงว่ามาอยู่ไทยได้เป็นปีๆเงินไม่หมดสักทีนะ ใช้วิธีนี้นี่เองหาเงิน ก็ประมาณนี้สวัสดีครับ